แม่นอีหลีไปบ่ได้จักโต
ก่อนสิสานของก็เริ่มต้นเหลาตอกแล้วครับ เพื่อนๆก็เบิ่งนำกันครับพ่อใหญ่ตุ้ยเพิ่นเหลาตอกเพิ่นสิสานของครับผม ใส่รางวัลสอยดาวครับ
ถามแล้วแม่ล่ะหันใจผิดเฮ็ดอีหยังล่ะบ่บ่บ่
พ่อใหญ่ตาเย็ดครับก็ลงมา
ตอกใส่ละแม่
พร้อมแล้วครับมื้อนี้
มันขึ้นมาบ่แห้งก็สานไป
ทยอยมาทีละคนสองคนครับพี่น้อง
เรื่อยมันก็เปลี่ยนของมันเองมันก็ไปไปคมไป
ตุ้ยก็มาแล้วครับทางบ้านดอนเจียงมาทุกมื้อเพิ่นก็ได้
สานไปเรื่อยรับตาสานไปเรื่อยบ่ต้องไปมื่นตา
<laughs> บ่ต้องมึนตาสารเพิ่นว่า
มันสิเป็นเองมันเลย
อ่า ระบบเป็นมันสิขึ้นมาทันทีเพิ่นว่าอ่า
เปลี่ยนมือคนก็เฮ็ดเป็น
นี่ครับคือ
เต็มบ้านแล้วเนาะ
พ่อใหญ่เอาตุ้ย
อันนี้ไม่มีสามสามคนหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยงานศิลปะนี่มัน
ครับท่านนี่คือ พ่อใหญ่จำมุยครับเพิ่นก็สานอยู่ผู้เดียวทำสมาธิ บ่ปากบ่เว้านำไผดอกเพิ่น <laughs> นี่คือเฮ็ดรางวัลสอยดาวครับสานของลอย พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลอย่า พลาดเด้อครับของลอยหลายเด้อครับเพิ่นพยายามสิสานแล้ว ได้ละสี่ห้าแล้วครับผม นี่คือผู้ใหญ่จำครับผู้ใหญ่จำบ้านสังแป้น เฮ็ดของลอยครับ ของตั้งของลอยมีครับผม หลายอย่าง อ่ามาทางนี้ก็เป็นกระด้งกระจอแล้วครับ กระด้งครับผม กระด้ง ก็หลายแล้วครับ พ่อใหญ่เที่ยงเพิ่นก็สานไปเรื่อยๆนี่คือกระด้งทรายเข้ากระด้งตากพริกมีครับ ของตั้งครับ
เดี๋ยวข้าวสูบหลายยานะไว้เนี่ย
นี่ครับคือของ พี่น้อง ของตั้งของยังยังบ่ขอบครับคุณก็สานไปเรื่อยๆสักก่อน ครับนี่คือรางวัลสอยดาวบ้านสังแป้นครับผม สวัสดีครับนี่พ่อใหญ่ลูกพี่เลยครับกันผมก็มาครับลงมาเพิ่นไปทำธุระเพิ่น
ทำธุระ
เอ่อทำธุระหาหมอ <coughs> อนามัยครับผม เราเว้าง่ายอยู่ เออ
เดี๋ยวบ้าน
ลูกพี่เรือว่าว่าจังไดว่าแนวนั้น คันบ่ได้เตะเข้าป่าเราว่าโอ้แม่นความเราอยู่
เฮ้ยล่ะเข็มนั่นจะมาขวบกวาง
อืม
เนี่ยจะว่าเรื่องเข็มอีก
สร้างขอบก็กำลังลงมาครับ
บ่มานั่นน่ะซื้อยามาเดี๋ยวนี้ไปตลาดผมบ่เห็นมาบ่ถามบ่นั่นอยู่หั่น
พ่อใหญ่ลูกพี่เรือ อืม
อยู่เฮียนบ่แดงหั่น
เอาทยอยลงมาทีละคนสองคนครับมื้อนี้
เห็นมันมา อืมก็เขาก็มาเดียวนี่มามาแต่พุ่นเลย
<laughs>
มีแต่ผู้พึ่งมาที่กันนั่นล่ะ
ครับ นี่คือ
มาแต่เฮียนแดงเลยมาแต่พุ่นเลย
เก็บรางวัลสอยดาวครับผมพี่น้อง เอาเบิ่งไปนำกันครับ
เขาเสียค่านั่นบ่อี ฮะ
เขาเสียค่าหรือบ่
เดี๋ยวแล้ว ขยะ
นี่คือ วัดโพธารามครับ
บ่มีถังขยะเออบ่ต้องเสียแล้วเนาะ
บ้านสังแปนเฮา
มีถังขยะหน้าบ้านตัวยังเสีย